ดู
ได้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 
ได้ได้
แลกเงินแลกได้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 
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไปแล้วพี่น้องใบพันใบที่สอง
ร้อยแล้วร้อยแล้วร้อยแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการจ้าตัดไป
ฮะ
บ่แล้วเนาะ ซับไปนี่
ตัดไปตัดแล้วแหละ
ให้ซับอีกแก่ทางจอในเปียง เปียงใดก่อนฮะบ่ได้กินน้ำหมูน้ำพวก
โทรมีต่ำยะสมของหันเลย
บ้า สวยงามมากเลย
เข้าบ้านบ่ได้เด้นี่มาซะแม่ เข้าบ้านบ่ได้เด้นี่
เอาไปใจประธานกินตานี่
บักลาครับไม่แล้วเจ้าของบ่มีเต็มบักลาครับ
เออ
หักละครับ
เบียร์กับบ้าวไว้ติ
หักละครับ
ระดับประธานต้อง
สู่เขาอย่าไปยองประธานนะระดับประธานนะ
เสื้อไปว่าบ้าวไหวเบา1 2 3 4 5 6
อย่าไปยอมป้าออย
600
หกก็หกตัว
เออโดน
มา
เจ้าสี่สิเก๋ๆอยู่
ผมไม่มีอะไรต้องปกปิดอยู่แล้วมา
ผมไม่อะไรต้องปิดบังอยู่แล้ว
ผมไม่มีอะไรต้องปิดบังอยู่แล้ว
อย่าไปลืมเจ้าของแม่ล่ะคำคมเจ้าของแหม
ลืม
แงก
เอามี
มีอนาคต เงือก
นี่ อยากเจอได้อยากเจอได้คือว่าแม่นข่อยเนาะ
โอ้ยเสียเต็ม
สีเตียงไหมประมาณสิลักไก่
ประธานสิลงทุนกับไผที่ดีเท่านั้น
ประธานไหม
พุ่นน่ะ
ขัน
มัน
โอ้
ประธานหัวร้อน
คำ
ยมาบอกเลยแล้วต่อไฟบ่ดีกันลงทุนอยู่เจ้า
ขัน หัวร้อนบอดกะเก
โอ้คักเนี่ย
โอ้ย ป้าได้สมไหม เอา
ปาดบ่
น้องสมครับ
นี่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 อย่ามาหาเอิ้นความนี่เด้อเอิ้นยามใดไผข่อยบ่มาเลย
นี่โอ้สิได้เอิ้นดูๆตอนนี้ บึบ
เจ
มาลูกมา
มากลมๆมากลมๆมา
กลางขา
เอาก็ยังเบิ่งได้อยู่
โอ
อ่ะ
้
โอ้ตาย
ประธาน
เอา200กับว่าประธาน บ่มีแถมดอกเอาย่าย
เอาหมก ไปผู้ใดสิเกกะเก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนำประธานซื่อๆ
จัก 200 แน่
ผู้ใดสิเกกะเกไป
อยากซื้อไผประธานเบิ่ง เปิดแม่ประธาน
8 ตรวจ
8 ตรวจประธาน
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ท่านประธาน
มันก็ค่อยเป็นค่อยไปล่ะแม่
ประธานคือมาแล้วบัด
มาแล้วมาแล้ว ไผ่เรามาแล้วไผ่ท่านประธานมาแล้ว
น้องสมครับ
บ้าว่าจักใบแล้วนี่มัน 3-4 ใบแล้วติใบพัน
น้องสมครับ
สามสองใบแล้วสองใบแล้วโอ้ย
นี่นี่นี่
เขาต้องบอกคำนี้น้องสมครับ
เศร้าอย่ามาหาปลา
เนี่ย แกไม่รอดแน่
มาดูหล่ะมาดูหล่ะตานี่ เบิ่งกันนะ โอ้
มีอนาคตตัวนี้
มา จักบาทนะ
มาเบิ่งได้ตานี่
เลิกปวด
เอาประธาน200กับพ่อละแต่บ่มี
อ๋อ
ป้าอ้อย
ไว้
หกไปเลย
มี
ขันบ่าวอ่อยมาแบบนี้
ออกไปเลย มา
บ่เบิ่งแต่ว่าเอ้า เอาไปจะลงปอดก่อนเสียดาย
เจ้าจะเกี่ยวไอ้ ตามบ่
มา
ต้องจีเนี่ย
อีกสี่เอาไงมา
บึบ
เออ
เลี้ยงเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่นี่
บึบ
มีสีดอกก
สีดอกจิกี
กผักแวนตี แงก
ปักแมน
หกแต้ม
ข่อยก็หกไหม
อย่าส่ง อย่างเนาะ
งึก
อย่าว่าเถอะเว้ย
แงกแกไม่รอดเนี่ย
ตัว
ขอบคุณที่ใช้บริการครั
หกแต้มไป 600เบ้าอ่อย
บขอบคุณที่ใช้บริการครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ฝากขึ้นแน่จ้ะ
ประธานบ่ลบดอกกันเจ็ดแต้มนั่นน่ะ
ว่าสิ จักไหม
เรียบร้อยเลย
แต่บอร์ดประธานยังเก๋เนาะ
ว่ามื้อนี้เบ้าอ่อยไปได้เข้าบ้านปะ
เขาบ่ได้แล้ว เขาบ้านบ่ได้แล้วคอย
เอา
หยุดเลยห้ามเข้าบ้าน
ไปสิตัดกะตัด
เป็นละมืออื่นมือฮื้อบ่ได้ค่อยเข้าบ้านได้ค่อย
อ่ะ สู่ต่อไปอย่าไปยอง
ไปสู่ต่อไป มา
มีอนาคตครับ
ขอมาอีกนะขอมาอีกนะอีกอะไร
ขาไทยเฮาขาไทย
อีกอะไร
มา
มี
ไผ่หูขี่หูดัก
เอาบอได้ดอก
เอา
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 ก็ได้ดี้
โอ เจ้าเคยยสมกินไว้แท้เจ้าคือบ่ใส่แล้วนี่
ข่อยจะสิกินได้ ไผ่ข่อยบ่มีแต้มเนี่ยพอ
เอออย่าเถียงกันไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน
พ่อปันกัน
ไม่ต้องเถียงกันสักคนค่ะ
ปาดว่ะ
อู้สักให้ประธานไปจาก400โลกันเนาะ
คือบ่มาอยากเจออยู่อยากเจออยู่
ยายสมหมอบรูปได้เด้ เห็นบ่
ลองเบิ่งก่อน
ได้กินตาเดียวแล้วหายเลยข่อยเงินไหลโอ้เอียงว่ะ
เอามาบ่เป็นหยังสู้ได้
สู้ต่อไป
ทักเคชิ
ทาเคชิ เกี่ยวอย่างกับทาเคชิว่ะ บึบ
ลึก
โอ้ยมา
ลึก
จักหน่อยแน่ไปแน่
200
โอ้ ว่าแนวใดเนาะหามเอ้ย
200จ้ะ
600
โอ้ ผ่านอีกแล้วค่อย
ความสี
ผ่าน
สู่มายาย
จะว่าประธานศิลไกลบ่
ปาดว่ะ
เจ้าสิเกียอยู่ตียาย
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอา ยายสมเนี่ย
หนีมาหาเบิ่งไพ่ข่อยโอ้ไม่ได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 ้
ประธานไกลเด้อนี่ เดี๋ยวไปเปิดเบิ่ง EP 2เถอะ
เดี๋ยวไปไล่เบิ่งอยู่
EP 2บ่
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งสองในเปียงอย่างยายเอา
EP 1เถอะ เออ EP 1เถอะ
EP 10
จะไป ลอยเบิ่งก็ได้
ท่านประธานเราหลักไก
ไม่บ่ได้รักดิระบาประธานบ่มีการรักไก
เรารับประธาน
เราหลับ
ระรับประธาน
สึบ
มากันนะ หาอีกกันนะ
เป็ดหน่อยเอิ้นหาเป็ดโดยทางปุ่น
เอลบิด เอลบิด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 
200
เอา ทำส่งนับดิ
มาไว้
ขอใส่อีกให้มันเป็นหก
เออเออ
นี่
เอา
เอายาย
ศักดิ์ศรี
กิน
สม
มันคำข้อ
เชียไปแล้วอ่ะ
ศักดิ์ศรีมันคำข้อประธานสู่เขา
โอ้ยเอาเกิดมาสู่
เราจะลงทุนกับไพ่ที่ดีเท่านั้น
FC ดาตายแล้วเนี่ย
มาท่านมาท่านโอ้ย
อย่าไปย่านประท่านของห้องกากากยกปุ่นนะ
เขาเป็นกำไรแล้วเขาเฮ็ดจังไหนก็ได้ตัว
เอาอีกสิ
เอ้ย มา
ไงเจ้าไงเลยเจ้าคนแรก
มา ปึ๊บ
พอยังหนีเลี่ยงหนึ่ง
บึ๊บ
แม่
อาจจะเป็น straight flush ก็ได้นะครับ
แงก
บึ๊บ
มี
เก้าแต้ม
ป๊อกเก้าจ้าโอ้
แปดแต้มบ่ท่านจอย
มาบ่อยมาแล้วมาบ่อยมาแล้ว
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญกับขวัญชีเมียง
โทษ
จะว่าเลี้ยวไหนสมาสิได้กินเขา
ไอ้มันยังสมเกียรติหันเสียเงินได้มั้ย
บ่เก๋แล้วไฟมาปานนั้น
อย่าสมไผ่แล้วต้องประมาณ3
อย่างวะ
แต้ม 4 แต้มแล้วว่าหัน
แม่นบ่
บ่สันแล้วว่านั่นดอก เอา
เอาย้ายตัดเจ้า
ตัดประมาณเลยเจ้าประธาน
แม่นอยู่ หนักเลยข่อย
โอ้ยมาหมานอีหยังข่อยหัวก็ได้กินตาเดียว เท่านี้
อืม
บึ๊บ มานี่
อืม
สองมา โอ้ยนี่แหละมันเป็นจังซี่ล่ะคันได้กินตาเดียว
อืม
เอาพากันกินกันเอา
เอาประธาน 200กินกันเฮา
กินกันเอารถ
600
โอ้
รักไก่กูอีกซะเนาะ
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
1 4
เอาเบิ้ง
เอา
เปิดมา
เงียกหา ไอ้
โอ
เฮ้อ้ศูนย์ห้าศูนย์เอาบ่บ่ไว้เอาบ่
หาส้นว่ะ เท่าไรนะเยอะอยู่ในหัน
1 2 3 4 5 6 7 8
1,800
8,800 ลงมา
เก้า
600
อีก900
เก้าบ่
900
ลงอย่าง1,900หมดละ
1,900
ลงกับเก
กี่พร้อม
บ่
เออมายาย
มาทานมา
นำรวดมุดเจ้า
บ่าวอ่อยบ่าวอีกแล้วพี่น้อง
เราต้องเล่นแบบมีสติตัว
เราจะลงทุนกับไพ่ที่ดีเท่านั้น
เราต้องเล่นการพนันแบบมีสติ
ขอข้อหัวเฮาพี่น้อง
นะ
นี่เจอสู่กับประท่านสิ
เออสมอีกแล้วไปเอา
ซึบ
เจ้าก่อนยาย มีอนาคตบ่มี
บึบ มี
สมแล้วไผ่แล้วดีอีหลี
เออ
มี
หาแต้ม
หาแต้ม
อีเตะตัวนั้น
ใส่กอก
ขอบ
ขอบเขา
ใส่กอก
ขอบ ขอบ
เรียบร้อยไอ้
ขอบคุณนะคะ
แม่นหยังวะ
ขอบคุณนะ
แม่นหยังวะพี่น้อง
ขอโทษขอโทษขอโทษอย่าโกรธเลยนะ
ตาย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 ตา
สิว่าป้า
ย
ขอโทษอย่าโกรธเลยนะ
ป๊า ดไผ่ยายสมแม่พี่น้อง
ปาสิว่าได้สมโจ
เอานะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัทม่วนกรุ๊ปกำจัด
เสียดายแต่ว่าอ่อยบ่เล่นนะ
โอ้ยบ่
คอมพานีคือเก่าครับมาสู่กัน EP 2ครับพี่น้องเฮ้ยยายสมได้ไปว่าหันกวางบักใหญ่สองกล่อง
ไป
แม่นบ่ยาย
สองแล้ว เราจะลงทุนกับไพ่ที่ดีเท่านั้น
บึบ บึ๊บ ไผ่ไหม เจ้ายังแจกนี่ยายขอถามเจ้าดู
เอามือจ้าเอามือจ้า200 จ้า
อ๋อ
โอ้ ย200ดิเอาไปไอ้
200จ้า
มันสองเป็นสี่ผุนแล้ว
บ่
2 1ก็เป็น2 2 2 4
เอาเป็นสี่
สี่ติ
สี่เป็นหก
หกไปเลย
เม
สี่เป็นหกไปเลยสี่เป็นหกไปเลยเอายาย
โตบ่อ่อยไหม
เอา
สม
เอาไปเหรียญนอกขาแหลกไหม
เอาข่อยอยากกินเงินเจ้าแหม
เอากินไปเรื่อยต้องเปียตื้มให้เราเดี๋ยว
เอาสัน
โอ้
200
โอ้ไอ้ประธานแล้วก็ใจเดียววะ
เพิ่นมั่นใจว่าเพิ่นจะได้กินแน่
ผู้ใดมั่นใจข่อยบ่มั่นใจเด้
เอาอ่อย
เลี้ยงแท้
อิหยังบ่นี่
บ่เลี้ยงดอก เอาเจ็ดแต้ม
เก็ต โอ้ยโอ้ยเขาเก่าแต่
โอ้
ไอ้กูเมียน้ำบ่าวอ่อยแท้
ทำส่งอย่างนี้ดิไอ้ประธานนี่ทำส่งขนาดเลยวะ
มาดอย่างดีเด้ประธานก็ได้ มันต้อง จังซี่ล่ะไหม
ต้องเปลี่ยนเกมแล้วไหมล่ะต้องเปลี่ยนเกมแล้วไหมล่ะ
มามามาครับพี่น้อง
เรา ประมาทเขาโหดมาได้เข้าไปแล้วประมาทเขาโหดมาได้
ประธานเราบอกเฟี้ยงคือหยังดีเด้
เอียงล่ะ
เหล่เหลี่ยม
เล่เหลี่ยม
นะ
มา
ไปครับ
บึบ
อืม
วนมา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 
อีอ้วน อีอ้วนอ้วนมาไหมลูกอ้วนถือดอกไม้มา
วนมา วนมา เอาสีถูกต้องสีถูกต้องวนมา
อ้วน
วนมา เลิกจ่อย
ประธานเอาจาก
200 400
โอ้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  โอ้
หก
ออยอินเลยวะเอา
เอา 200
น้ำเพชรอย่างสันดิเอากินกันเอายาย
เอาบ่มีพุทธเก๋ว้ายขอบคุณที่ใช้บริการครับ
สู้เขาเอา
ว้ายมาปีที่สองนี่ หุ่นดีดขึ้นปานเชียงกินปุ่น
เศร้าเศร้า
ดีดดองๆว่าเป็นสไลเดอร์พุ่นละหุ่นไป น้ำสมครับ
หนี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  เศร้าเนี่ย มันต้องส่งต้องสม
นะ
เอิ้
ยังอยู่นี่
นดูไอ้ข่อยอยากได้เงินเราอยู่ ได้สม
มันเป็นสิเสียให้ข่อยบ่
เอามานี่
ขอตัวคุมหน่อยจ้า
ขอบมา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 เอาบัดนี้
เจ้าคือเอิ้นแห้งแต่มันเข้าพี่
เขาข่อยมันคือว่าเขาอะ
งบ
เอาเบิ่งก่อนอย่าฟังว่าจังซั่นจังซี่เถาะ
คุณ
200
เอา200ให้กันเนาะเนี่ย ไอ้ข่อยว่าใหญ่ดอก
ยายอย่ามาเฮ็ดจังซั่น
2อีก4เป็น6
ใจว่าเหลียวเบิ่งหน้าไว้ยังไง
เอาเบิ่งมา
สู่เขาอย่าไปยองอย่าไปยอง
ประธานมาถึงระดับนี้แล้ว
เอา มาเหมือนเลยติ
มาวัดตัว
ไม่กองไงอีกแล้วติ
หก
ไม่
เป็นหก
เออสองของไงล่ะนี่เอาย้ายขาแรก
ไป เอาไป
เก้า
เก้าไงลงมาได้กลางมาไว้
มาท่านกินแน่เนาะ
เก้าเอา
เอาเก่าสั้น
เอา
สีนั่น
เออเอามี
สีเหลีย
ยังว่าสเตทฟัด
ขออีกคนละ600ครับ ขออีกคนละ600ครับเป็นไดเป็นได
ป้าถือกันมาถือกันตาลเก้าแต้มหมดทุกคนแม่แต่ของไงเราได้ปื้อ
ป๊า ด เออ
ขออีกคนละ 600ครั
เอา
ป๊าดซุ่มข่อยเก้าเตรียมทั้งสองเลยดินี่ไอ้เจ้า
บ มันกินนี่กินนี่แล้วมากินนี่หมดเลยอ่ะ เอามาเบาไว้600ครับ
ป๊า ดโถ่ว่ะ
ตอนไป400
ปื๊ด
ของไงโพด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กวางไง
เขาแดงเลย
ข่อยว่าเงินด็อกเตอร์สู้
มาส้นไหม
เก้าเบิดแหม่
มาส้นเก่าไหม
โอ้ตายตายมือสั่น
ใจเย็นใจเย็นเอาลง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 
โอ้ยประธานหมูบอลเลยปะเนาะหมูบอลเลยปะเนาะหมูบอลเลยปะเนาะโอ้ยตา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 ย
เอาลงน้ำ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 โอ้
เห็นเขาเห็นเขาฟัดกับฟัดน้ำเขา
โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยตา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 ยว้ายเงินกวมเงินกวม
นั่นช่วยแล้วเจ้าช่วยแล้วช่วยแล้ว
โอ้ตายตายตายช่วยแล้ว
ช่วยแล้วช่วยแล้วกับตาขวมช่วยแล้ว
น้องสมครับ
นี่ นี่แหละเศร้าเอิญเด้อเจ้าเอิญน้องสมภาพพอถือว่ามาเล่นน้ำเจ้า
ว่ะ ใหญ่ไผ่เขาบอกงามไหม
ให้ข่อยกับเก้าแต้มเหมือนกัน
เอาตา
ว่ะ
เจอแบบท่านเจอเกากิ่งเนาะ
เจ้าคอยลอยลุกขนขาเราออกเลย
มีวะ
ไว้เราโกรธออกว่าสักที ปึ๊บ ขอบขอบ ขอบเสาขอบเสาเสาเสา เสาหามันยัง เอาว่ามา
สอง
หก
หมอบเนี่ย
เอาเลยใหญ่เอาเลยนั่นละนั่นละ งามเลยนะ
เอาบ่เออ
เอา
มานำลงเหีย บอดนะเราจะเล่นอย่างมีสติเราจะลงทุนกับไพ่ที่ดีเท่านั้น
ตั้งแต่เปิด EP มาประท่านได้ตลอดครับจังสี่ได้ไหมหุ่นขึ้นปานบังไฟบ่เดี๋ยวว่าหันปานจรวด
โอ้ย
มื้อนี้ปานบังไฟเด้อบัดเนี่ย
มา
หุ่นดีต้องขึ้นเลยว่ะ
อายุขนาดนี้แล้วน่าจะไปจูเฝ้าลูกเฝ้าหลาน
ไม่ได้ไปขายเก่าแต้นแล้วตัว
แกทำให้ฉันดูแย่ มันขึ้นขาย2รอบพุ่นเนาะในไลฟ์
ใครเขาจัดอ่ะ
นี่เสียวรอบที่3อีกเด้ FC ข่อย
ขอบขอบ
เอิญขอบมาสวัสดีพี่อีกแล้ว
ขอบ ขอบโอ้ยอย่างของมึงเนี่ย
แกทำให้ฉันดูแย่
มาไหวเอิญขอบมาขอพี่อีกแล้ว
โอ้ตายตาย
200
เอา200เอา
บ่เป็นหรอก
ขอตามไปดู
คือว่าทับแน่คือว่าติ่งอีกมาจาก600แน่
บอ ทับดอกบ่ทับดอกเอา
เอาขาแรกเปิดให้เบิ่งเลยเนาะ
เออโอ้
แยก งัก
โอ
เก่าวะ
้ เก็บแต้ม
เฮ้ยขอบคุณที่ใช้บริการครับ
พอได้เบิ่งกันพอได้เบิ่งกัน
ประท่านป้าดประท่านเสียอยู่เด้อ จะเปิดอีพีมาสองมา
แหลกนะยาย
อยู่
นี่บ่
แดกกับประท่าน
ประท่านมาแหลกได้ไอ้
เอาเอ็กโคคอยคนเนี่ย
ไอ้เอาเงินมาแหลกเนี่ยเนี่ยเอาเอ็กโคลงเนี่ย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 
จะใส่เปียงไรผมไม่เติมไก่ด้วย
8 9 10มา
มันจะไปเติมใส่
ภูเก็ต
ไม่มันจะไปเติมไก่
ลงน้ำลงน้ำแดกแล้วลง
แรกแล้วก็ลงพร้อม
แหลกแล้วก็ลง
ไปเติมไมโครภูเก็ตปุ่นเนาะ
เอาเงินมา พ่อบ่เนาะเบิดจังเงินเนาะมาเนาะ
สิได้เมียไงวะนี่
ไอ้มันท่านได้เมียอยู่ดิ
เมียบ่ได้เข้าบ้านบ่ได้นี่อาการนี่
เวียกไก่เฮ็ดเบิดแล้วไหม
จังหวะกลับไปข่อยเฮ็ดหยัง แหลม แหลม แหลม
นี่แหละว่าคุณสิได้กิน
บอกว่าแหลมบ่แหลม
หมบ
200
เอา2 เป็น 4เอา
อ๋อ
3
4 4เป็น 6ไปเลยสุดใจ
โอ้เอาไป
ลงมาอีกสองลงมาอีกสี่
เอาบอได้ดอก
ลงมาอีกสองว่าโอ้ย
ผมไม่มีอะไรต้องปิดบังอยู่แล้ว
เออ
เอออันใส่ได้ไหมมา
เจ้าของงายก้อนไม่ได้
ยาย
เนี่ย
โอ้ย
แปด
ให้เบิ้งอะคักนะ
แงก
ผมไม่มีอะไรต้องปิดบังอยู่แล้ว
หากะโล
มาแรงแต่ว่า
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้กองใหญ่มาเยอะแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ลงกองกลางด้วยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับปีขอบคุณครับขอบคุณครับปีขอบคุณครับ
หากะโล
ข่อยก็เป็นไรฮอนเล่าแห้ง
มันยังละอีหากะโล
หาขอล้ำเหมือนนี้
ให้บ้านใดนี่เจ้า หากะโล FC เจ้าอ่ะ
เออ
เนี่ยเหลืองานจะม่วงมาเนี่ย
โอ้มันนี่เลิกทุ่มหนึ่งว่ะ ยังมีเวลายังมีเวลา ยังมีเวลา มีเวลาครับ มา
อืม
เริ่มมาแล้วดิบาทนี่ยาย คงข่อยเริ่มมาแล้วเด้บาท
มาไป
มาแล้วเด้บาทนี่
มาหรือไป
แต่ว่าตานี่บ่มา
เอา200 เดี๋ยว
ไปพูดอะ
มันเป็นหกยัง
โอ้ยเป็นหก
ว่ามันสิคัก
เอาบอได้ดอก
ไอ้รถไงอีหลียายสมมาสั่นเราบ่กล้าว่าดอกไอ้อีหลี
แม่นบ่
ไงบ่พี่น้อง เออไงอยู่
สมต่อแต้มติ
พึ่งวึ่งนี่นะ
พึ่งวึ่ง
แต้มได้บ่เจ้า
ลงไป
บ่รู้ยังบ่ได้ จำไม่ได้เราทิ้งไปเขากองเราจำไม่ได้
นี่ส่งไก่ได้นี่เป็นลักษณะหน้าตายกยักสมน้องสมครับ
หนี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 
แจไม่รอดแน่
นี่
ปัญหาเรื่องแก๊สจะหมดไป โอ้
เรื่องควันเรื่องควัน
เรื่องความจะหมดไป
โอ้ยบ่ได้แล้วบ่ได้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 ให้ข่อยลืมก่อนเด้อ
แอวหวานแอวหวานแอวหวาน แอวหวาน แอวหวาน
200 200จ้า
แอวหวานนี่หลี
224
โอ้ ไม่เอาจ้าไม่เอาจ้า
บ่ เอา
ทอนไป 3
เบิ่ง เปิดมา
ไป
ท่านประธาน
บึบ
แงก
เอา
แงก
เจ็ดแต้ม
นี่
หกแต้มบ่สู่ว่า
นี่
เจ้าหัวเจ็ดยังนี่
โอ้ เก็ดยัง
เจ็ดยับ
จับ
เศร้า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 
จับบ่
ไปบ่เล่นน้ำได้กันเจ้านิสัยแบบนี้
นิสัยหยังอีกเจ็ดยับซื่อๆเจ้าอีหยังเจ้าเนี่ยอีหยังของเจ้าเนี่ย
เห็นไหม อ่านแดกข่อยติ
อยู่น้ำกันก็สิมีวันไหวเนี่ยล่ะ
ยายสมเจ้า ยายสมเจ้าคิดหลายได้เจ้าเด้อ
มีคนถามมาเลยว่าเจ้าเป็นผัวข่อยบ่
โอ้ย สองเที่ยนี่เขาเบิ่นผัวดอก
เออเขาเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นอุบัติเหตุทางเพศ
อุบัติเหตุทางเพศบ่ คือจังมันแล่นล้มทับกันจังซี่บ่
โอ้ตายตายตาย เดี๋ยวไปปวดท้อง
อุบัติเหตุติแสดงว่ามื้อนั้นเป็นอุบัติเหตุติ
เออ
เอออุบัติเหตุมีฮอดซ้ำเด้สองเที่ยมเด้
โอ้ อุบัติเหตุซ้ำร้อยไหม
มือนั้นอ้ายเมา คืนนั้นอ้ายเมา
โอ้ย
เมา จนเบิดสภาพ
เรียบร้อย
มันต้องมีไฟล้างตาเอา200
เอา
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ
200 ละบ่ไรดอก
้
ผมไม่มีอะไรต้องปิดบังอยู่แล้ว
เออได้สมมติ
6โดยไม่ต้องลุ้น
โอ้
หกสั้น
เอาละบาทนี้
เบา
มา
เท่าไหร่ล่ะนี่แน่น่ะ
นับ
เดี๋ยวนะ
เหลือน้ำแน่เหลือน้ำแน่
สว่างจะเป็นการต้มนะพี่น้อง
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
10 500
ลงมาหาร้อยสิบหาเด้เก๋อีก
500
เก1,000ติ
เออ
แมน
พ่อเอาละฮัน
บ่อยากตรงเงินพันไงออกมา
นับลงมานับลงมา
เอา
ไงออกมา
1 2 3 4 5 6 7 8
ระดับ เสียไว้
ประธานลงมา 1,000
9 10 ออิน
โอ้ยประธานมาสิ เงินได้เป็นฟ่อนเป็นฟ่อนพุ่นเนาะ
ออินเลย
เอาตัด หนีเด้อหนีเด้อ
ไม่เห็ดเสียงอ้อยไปล่ะ
เจ้าหัวก่อนจังไดจังสิได้กินน้องสมครับ
หนีหนีหนี
น้องสมครับน้องสมครับ
ไม่เห็ดเสียงอ้อยไม่เห็ดเสียงอ้อยใส่กันอยู่นี่ ไฟจูดดากดิ
น้องอ้อยครับน้องสมครับมาอย่าไปหาเบิ่งเจ้าของอีหยังมาเนี่ยอีหยังมาเนี่ยยายอันนี้
เว้ย มา อุ้ย เอาเปิด
เอาเพิ่งเปิดก่อน
เอา
ไปแล้วยายสม
โอ
มีอนาคตบ้าบ้าไว้ไหม
้ โอ
นี่เห็นบ่ไผ่บ่มี
้
เออ
อนาคตอันนี้ก็บ่มีอนาคต
สีสุดท้ายก่อนสีสุดท้าย
ใครว่ามีอนาคตตอนนี้ เอาไหม
ปวดแข้งปวดขาลูก ปวดแข้งปวดขา
เออ
สอง
สองแต้มมาว่าสองส้น
เจ้า
เจ้าตัวก่อน
เออ
นี่หาแต้ม
ลอยหาแต้มของเจ้าบอด
ใส่กรอกมาใส่กรอกมาใส่กรอก
บอด
นี่
มา เป็นไดเป็นได
ป๊า
เป็นได
ดยายสมเลย
กองใหญ่มันเป็นของเรา เราชอบกินกองใหญ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้อง
ป๊า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เราชอบอะไรที่ใหญ่
ยายสมจะมาหลอกให้ลงน้ำเด้ออู้ งึดไหล
เอา
เอาไหมเอาไหม
ๆแลกเงินบ่บ่ มีบ่
เอิ้น
มีอยู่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 เอามีอยู่
คันสิแรกเอิ้นบอก